ถามว่าตกงานอยู่แล้วจะมีโอกาสได้งานไหมนะคะ คนที่ตอนนี้กำลังตกงานนะคะ หรือกำลังเพิ่งออกจากงานมองหาโอกาสใหม่ๆนะคะ ตอนนี้ตกงานอยู่จะได้งานไหมนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ จะมีโอกาสมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ มี การสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แต่เราจะต้องในเรื่องของการออกเดินทางนะคะ แล้วก็เปิดรับโอกาสใหม่ๆ connection ใหม่ๆ เอาง่ายๆ คือเราต้องไปหาสมัครงานก่อนนะคะ ไปสมัครงานแล้วถามว่ามันมีเรื่องวุ่นวายไหมก่อนหน้านี้ค่ะ งานเราเป็นที่อึดอัดใจแล้วก็มีปัญหาหยุมหยิมมากมาย เยอะแยะเลยค่ะ กับเพื่อนร่วมงานเอ่ยกับหัวหน้างานก็ดีนะคะ ปัญหาเหล่านี้จึงทำให้เราตัดสินใจที่จะออกจากงานนะคะ พอตัดสินใจออกจากงานแล้วเนี่ย แล้วเราไปสมัครใหม่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้งานไหน บอกได้เลยว่ายังไงก็ได้ค่ะ